Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่ในช่อง AOMEry นะคะ วันนี้ออมก็จะมาทำคลิปแต่งหน้า everyday look ให้ทุกๆคนดูกันนะคะ เป็นคลิปที่ใครหลายๆ คนอยากให้ออมทำมากๆ ซึ่งวันนี้ออมว่าออมก็มาทำให้ดูแล้วนะ ยังไงก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออมเป็นกำลังใจให้ออมก่อนด้วยนะคะ ยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ step แรกนะคะออมก็จะทำการลง Skin care นะคะ ซึ่ง Skin care ที่ออมใช้ก็จะเป็นตัวDior นะคะ Hydra Life นะคะ ก็จะทาลงไปเลย ขอด้วยค่ะ แล้วก็ตัวที่ 2 ที่จะทาก็จะเป็นตัว Laneige นะคะ ตัว Cream Skin Refiner ตอนเช้าจะทาแค่ 2 ตัว ทาไม่เยอะ ไม่อยากทาอะไรที่มันเป็นครีมครีมกลัวมันจะหนักหน้านะคะ ก็ประมาณนี้ และหลังจากนั้นออมก็จะลงตัว CC ครีมของ Cathy doll นะคะ ถ้าวันไหนที่ออมแค่แบบไปเรียนเฉยๆเงี้ยออมก็จะใช้แค่ตัว CC นะคะ หรือว่าไม่อยากแบบหนักหน้ามาก ไม่อยากใช้เป็นรองพื้นก็จะใช้เป็นแค่ตัว CC นะคะ ก็ทาไปเลย มันจะช่วยทำให้หน้าเราสว่างขึ้นนะคะ แต่มันจะไม่ใช่ตัวรองพื้นเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะใช้เป็นตัวคอนซีลเลอร์ของ The SAEM นะคะ เบอร์ 1.25 ออมก็จะทำการแต้มลงไป
แค่ข้างเดียวพอนะ ไม่สิ หมายถึงแบบทีละข้าง ไหมแล้วก็ประมาณนี้ ตาเราก็จะสว่างขึ้นมานิดนึง แล้วก็มันจะเหลืออยู่เราก็มาแต้มตรงจมูกนี่นะคะ คลิปนี้ก็จะง่ายๆเลยนะ ใช้มือใช้อะไรอย่างนี้เลย เน้นสะดวกและรวดเร็ว ก็จะมาแต้มต่ออีกข้างหนึ่ง CC ตัวนี้ดีมากเลยนะทุกคน คือแบบมันช่วยให้ผิวมันสว่างใช่ปะ แล้วก็คุมมันก็โอเคนะ คือแบบระหว่างวันมีมันบ้างไหมนิดนึง แต่ไม่ได้แบบเยิ้มอะไรขนาดนั้น แล้วก็เบาหน้ามาก สบายหน้า แล้วก็อย่างหนึ่งคือแบบชุ่มชื้นมากต่อให้แบบไม่ได้แบบลง Skin care อะไรเลย ไม่ได้แบบทำให้หน้าชุ่มชื้นเลย ใช้ตัวนี้ทาลงไปก็เกลี่ยง่ายมาก คือถูได้เลย ตอนนี้ตอนน้ำซื้อมามันลดราคาเหลือ199 บาท ก็เลยซื้อ ตามมาจากพี่แก้มกี้นะคะ
ต่อไปนะคะก็จะลงแป้งนะคะ เป็นแป้ง Pond's เนาะ ก็จะทาใส่เทใส่มือนี้เลยค่ะ แล้วก็จะใช้แปรง แล้วก็ไปเลย
ปัดไปเลย แปรงของอะไรก็ได้นะคะทุกคน ที่ใช้แปรงเพราะว่ามันจะได้แบบ เกลี่ยแบบ ฟุ้งๆง่ายๆเนี่ยแล้วก็ทาคอ แป้งตัวเนี้ยถูกและดีมาก 35 บาท คุมมันแบบดีอะ
เสร็จแล้วต่อไปเราต้องเขียนคิ้วนะ เพราะอ้อมเป็นคนคิ้วแบบ น้อยมาก ถ้าไม่ทำคลิป YouTube จะไม่มีใครเห็น ออมไม่มีคิ้วเลยจริงๆ เป็นคนที่ จะไม่ให้ใครแบบ เห็นตอนเราไม่มีคิ้ว
มันก็จะแบบใช้เวลานานนะ เพราะออมเป็นคนไม่มีแบบโค้งคิ้วอะไรอย่างนี้เลยอะ อ่ะประมาณนี้ก็คือแบบ จะร่างโค้งขึ้นมาก่อนทั้งสองข้าง
เดี๋ยวออมก็จะใช้ฝุ่นระบายต่อนะคะออมจะใช้เป็นของตัว Revlon Colorstay Brow Maker นะคะ ก็ระบายไปเลย ระบายไปเลยทุกคน แต่ถ้าใครแบบใช้ตัวดินสอเขียนคิ้วอะระบายไปได้เลยนะ ถ้าไม่มีตัวแบบฝุ่น แต่พยายามเลือกสีให้มันเป็นสีโทนเดียวกัน ก็จะเป็นข้างหน้าไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เราจะมา blend ตอนหลังกัน
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา blend กันค่ะ blend ตรงหัวคิ้วอะให้มันแบบฟุ้งๆไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ประมาณนี้ นะทุกคน ก็ประมาณนี้คิดว่าโอเคระดับหนึ่งแล้ว
เสร็จแล้วเราก็จะมาทาตากันนะ เอาว่าใช้ MAC ของ MAC ใช้เป็นสีนี้ค่ะ
ก็จะทาไปเลยนะ ใช้นิ้วนี่แหละ แต้มไป ระดับหนึ่งนิดนึง แล้วก็ ถ้ามีแปรง ทาบนและทาล่างนะคะ ประมาณนี้ เห็นไหมมันจะแบบดีขึ้นละ ระดับหนึ่ง
ประมาณนี้นะคะ
ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ glitter นิดนึง ของอะไรไม่รู้อ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยทุกคน สามารถแบบไหนก็ได้นะ ของอะไรก็ได้ ทาไปบริเวณหัวตาตรงนี้ค่ะ สองข้างเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณแบบ ตรงนี้ด้วย ประมาณนี้ แล้วอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะมีเป็นตัวฟองน้ำ แล้วก็มาแบบ blend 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 ให้มันแบบฟุ้งๆไม่เกาะกันเป็นก้อนนะ เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ เสร็จแล้วใช่ปะก็จะเป็นในส่วนของ bronzer นิดนึง ก็ใช้เป็นของตัว Bobbi Brown นะคะ bronzer ก็จะจิ้มลงไปเลย ขอนิดนึง แล้วเอามาทำอย่างนี้ ระบายไปเลย แต่งหน้ามันเหมือนศิลปะนะคะทุกคน ระบายไปเถอะ มันไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วก็ทำอีกข้างนึงด้วย นะกรอบมาแล้ว เห็นป่ะมันจะเป็นปื้น แต่เราอะทาไปข้างเดียวใช่อีกข้างหนึ่งอะแล้วก็มาระบาย คือเวลาเราระบายเราเรียนศิลปะใช่ปะเราระบายสีผิดเรามันก็จะมีวิธีการแก้ถูกไหม ประมาณนี้กรอบหน้าด้วย ใช้แป้งที่เราอะทาแป้งอะที่เหลือไว้อะมาแบบถูๆหน่อย มันจะแบบจางลง เห็นปะมันจะจางลงมันจะแบบอุ๊ยโอเคแบบมันจะดูแบบโอเคขึ้น ประมาณนี้ถามว่าทำไมต้องทาตรงกรอบหน้าตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราทารองพื้นหรือแป้งไปเนี่ยมันจะไปแบบไปเกาะอยู่บริเวณตรงกรอบหน้าตรงนี้ถ้าเราไม่ทา bronzer บริเวณนี้บางทีหน้าเราจะดู ลอยหน้าเราจะไม่เป็นบล็อกเนี่ยพอมันมีเนี่ยมันจะมีกรอบหน้ามากขึ้น ถ้าไม่ทาตรงนี้มันก็จะแบบขาวไปทั้งหน้าเลยมันก็จะลอยๆนะคะก็แนะนำให้ทาตรงนี้ด้วยแต่ว่าออมจะไม่ไล้จมูกเนาะเพราะว่าเวลาออมไล้จมูกออมจะรู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรมาแบบเป็นก้อนอยู่ตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ต่อไปจะเป็นปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มใช้ของ Cathy doll Nude Matte นะคะ 401เปิดยัง ใช้แป้งเหมือนเดิมค่ะเคาะเทคนิคการปัดแก้มของออมจะเป็นอย่างนี้ออมจะทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นไป อย่างเงี้ยอยู่อย่างนี้เลย มาแล้ว สีน่ารักมาก เหมือนกันค่ะข้างนี้
เห็นไหมสีแบบนมๆน่ารักมาก เหมือนกันทุกคนประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ น่าแก่นิดนึง เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ งานไฮไลท์นิดนึง เป็นออมใช้ตัวของ Wet n Wild นะ ทาลงไปตรงนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมนิดเดียว จุดที่แสงมันจะมากระทบ นิดเดียวไม่มีอยู่จริง นะคะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง เห็นไหม มาละ แล้วก็อาจจะตรง ปากนิดนึง นิดเดียว จะไม่ปื้ดอย่างนี้นะ อย่างนี้ บางทีอย่างนี้แล้วดูเหมือนแบบ เคลอะเกินไป
มาสคาร่าคิ้วออมใช้ของ 4U2 นะ ซึ่งมันดีมาก 4U2 เดี๋ยวให้ดู ออมเป็นคนไม่ค่อยมีขนคิ้วนะ แต่ว่าจะให้ดู เห็นไหม คิ้วจึ้งมาก ไว้ปัดย้อนขึ้น นี่ ข้างนี้ไม่ค่อยมีขนคิ้วเลย แต่ว่าก็มาอยู่นิดนึง
ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการแต่งหน้านะ ก็คือ ลิป ไปทาลิปไปก่อน ลิปใช้ของศรีจันทร์นะคะ เป็นสีแบบตุ่นๆ แต่เวลาออมทำนะคะ แค่นิดเดียวทุกคน แค่นี้ แล้วก็นิ้วมหัศจรรย์ เอ็น นะสีจะเป็นประมาณนี้ ตุ่นๆนิดนึง เป็นแบบอมชมพูนะทุกคน นิดนึง เกลี่ยออกมาให้แบบเลยๆขอบปากนิดนึงก็ดี
3CE นะคะ สี ทูบ ตุ่นๆ ทาข้างใน นี่
ฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งตัว ทำผมแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me. And hold